ถามถึงสภาพจิตใจพี่ป๋อหน่อยค่ะ
ครับ ก็ห่วงคุณแม่มากกว่านะครับคือจริงๆเราคุยกันต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณเลยนะครับขอบคุณทุกท่าน พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับผู้จัดรวมถึงเพื่อนๆนักแสดงทุกคนรวมถึงบุคคลที่แบบไม่เกี่ยวข้องแต่ก็รู้จักกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรก็ตามแต่ คือได้รับกำลังใจเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็เป็นงานพระราชพิธี ที่ เป็นงานศพดีกว่านะขออนุญาตนะครับใช้งานศพก่อนแล้วก็ งานของคุณพ่อเนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับแล้วก็สวยงามนะครับในหมู่ของครอบครัวก็ต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ ก็คิดว่าเราคงต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับกำลังใจจากทุกท่านนี่แหละที่ส่งมาให้เราทำให้เราผ่านไปได้ครับ
พี่เอให้กำลังใจพี่ป๋อยังไงบ้าง
ก็ คือเอ๋ว่าพี่ป๋อเขารู้อยู่แล้วคือเอ๋ก็จะอยู่ข้างๆพี่ป๋ออยู่แล้วอะค่ะยังไงก็จะอยู่ดูแลคุณแม่พี่ป๋อไปร่วมกับพี่ป๋ออยู่แล้วเพราะตอนนี้คือพี่ป๋อเขาจะห่วงแม่มากก็จะพยายามแบบคอยโทรหาคุณแม่อะไรเงี้ยเพราะคุณแม่เขาจะอยู่ใกล้กับพ่อตลอดใช่ไหมคะพอไม่มีพ่อแล้วคุณแม่ก็อาจจะแบบมีเหงาเหงาคิดถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกกันว่าเดี๋ยวจะเอาแม่มาอยู่ด้วย
คุณพ่อก่อนที่คุณพ่อจะเสียคุณพ่อมีได้ฝากฝังอะไรถึงเราบ้างพี่ป๋อ
คือคุณพ่อเสียวันที่ 16วันที่12เนี่ยเป็นวันแม่
อืม ครับ
ซึ่งคุณพ่อล้มป่วยวันนั้นพอดีเลย แล้วก็เราได้กลับไป แล้วจริงๆวันแม่เนี่ยก็เตรียมดอกพวงมาลัยไปไหว้แม่อยู่แล้วก็ไปไหว้พ่อพร้อมกัน ก็โดยที่ทุกคนก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะคุณพูดตรงก็ได้กราบเท้าท่านครับแล้วก็บอกว่าอยู่ด้วยกันไปนานๆนะอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะครับอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกๆหน่อยพ่อก็บอกว่า จะสู้จะสู้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าหลังจากนั้นประมาณ4วันคุณพ่อก็เสียไปในขณะที่เรา คืออาการของคุณพ่อนี่ดีขึ้นมากๆจนเราไปทำงานต่อกลับไปเกาหลีเดินทางไปก็ไปถึงเกาหลีประมาณสัก แป๊บเดียวเอง ไม่ถึง 2-3 ชั่วโมงก็ทราบข่าว ก็บินกลับเลยก็เป็นสถานการณ์ที่ตอนนั้นทุกคนก็ช็อกจริงๆแต่ว่าห่วงแม่ฮะเพราะว่าที่บ้านไม่มีใครแต่ก็ได้ความสามัคคีของเพื่อนเพื่อนเก่านะครับขออนุญาตพูดนะครับเพื่อนๆโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีครับก็เรียนกันตั้งแต่ม.6 อะไรเงี้ยฮะ เพื่อนทุกคนมาช่วยกันหมดเลย มาช่วยกันจนงานจัดไปได้งานรดน้ำผ่านไปแล้วผมกลับไป1คืนก็จัดงานศพไม่เป็นก็ได้เพื่อนๆเนี่ยครับมาช่วยกันช่วยจน เสร็จงานจนเจ้าภาพไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ต้องขอบคุณมาก
หลังจากงานศพแล้วคุณพ่อได้มาเข้าฝันใครอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่ละครับคุณพ่อท่านคือที่ทุก
ไม่เลยพ่อไปสบายค่ะ
ใช่ทุกคนอธิษฐานว่า ไม่ต้องเป็นห่วง ให้คุณพ่อไปในที่ที่ดีที่สุดนะครับไปอยู่บนสวรรค์ ชั้นที่เหมาะสมกับคุณพ่อแล้วก็ขอให้พ่อมีความสุข ไม่ต้องกลับมาไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ ไม่ต้องกลับมาหาแม่หรือไม่ต้องกลับมาหาใครเพราะว่าทุกคนสบายดีและทุกคนยังระลึกถึงพ่ออยู่เสมอ ขอให้พ่อเดินทางต่อไป ในเส้นทางของคุณพ่ออย่างมีความสุข
ตอนนี้ก็จัดทำบุญอะไรไปนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับก็คือสุดท้ายเนี่ยก็คือ
ลอยอังคาร
เสร็จสิ้นก็คือลอยอังคาร นะครับแต่ว่าอีก50วันนับจากวันนั้นวันที่เสียชีวิตใช่ไหม
ค่ะ
อีก50วันเราก็จะทำบุญแล้วก็จะเป็นมี100วันอีกอะไรเงี้ยครับ
อันนี้จะไปรับคุณแม่มาเมื่อไหร่อะคะ
คือตอนนี้คุณแม่ขอสะสาง งานต่างๆต้องไล่ขอบคุณ ทุกท่านก่อนแล้วคุณแม่จะมาอยู่กับผมชั่วคราวครับ2อาทิตย์3อาทิตย์อะไรเงี้ยเพราะคุณแม่ไม่ยอมทิ้งเพชรบุรีแม่บอกว่าแม่เป็นคนเพชรขออยู่ที่เพชรบุรี ก็เข้าใจท่านนะเพราะว่าญาติพี่น้องก็อยู่ที่นั่นหมดแล้วก็เพื่อนฝูงก็อยู่ที่นั่น
ก็คือจะมีทางญาติดูแลใช่ไหมคะคุณแม่
แต่ตอนนี้คุณ
มีก็จะมีหลานมีพี่สาวพี่ป๋อเนาะแล้วก็มี พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยคือญาติของคุณแม่อยู่ที่นั่นหมดเลย
จริงๆแต่ว่ามันก็แยกเป็นครอบครัวไงครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวหนึ่ง แต่เราก็มีญาติเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคนเรามันเวลาช่วงเหงาอ่ะ บางทีมันก็เหมือนว่าทุกคนก็จะเวลาไม่ว่างกันนะนึกออกไหมฮะมันก็จะมีช่วงเวลาที่แม่อาจจะต้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็จะเป็นห่วงช่วงเวลาแบบนั้นเพราะว่า มันจะเป็นช่วงจิตตกอ่ะแล้วมันช่วงดำดิ่งของอารมณ์แล้วเราก็รู้สึกว่า อยากให้แม่อยู่กับเราเราจะได้ช่วยเหลือได้แต่ว่าตอนนี้มันไกลกันอะไรเงี้ย
ตอนนี้สภาพจิตใจคุณแม่ยังโอเคขึ้นหรือยังครับพี่
แม่เหมือนผู้หญิงแข็งแรงนะแม่แข็งแรงมากแม่แข็งแรงมาก ถามว่าแม่เสียใจแม่เสียใจแต่ว่า หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตไปเนี่ยทุกคนก็บอกว่าดีที่สุดแล้วเพราะคุณพ่อหลับไป สิ้นลมไปอย่างสงบนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่า ไม่ได้เจ็บปวดอะไรเพราะว่าเกินไปกว่านี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าจะเจ็บปวดทรมานมากเพราะว่าต้องกระบวนการรักษาต้องใส่ท่อต้องเจาะ ด้านข้างเพื่อเอาฉี่ออกต้องอะไรอย่างเงี้ยฮะเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็จะทรมานและเจ็บปวดมาก ก็การที่ท่านหลับหรือสิ้นลมไปอย่างสงบเนี่ยก็เป็นอาการ ที่น่าจะดีที่สุดนะครับที่ไม่ต้องทรมานอะไร